สสประจวบจ่อยื่นกระทู้ถามรถไฟไทยแจงความปลอดภัยค่ะ วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายนิพนธ์สุวรรณนาวา รองประธานคณะกรรมการธรรมาธิบาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตัวแทนสภาอุตสาหกรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า หลังจากมีการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน ที่ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้เสนอให้การประชุมครั้งต่อไปในเดือนกันยายนนี้ จังหวัดควรเชิญตัวแทนจากการรถไฟแห่งประเทศไทย เจ้าของโครงการรถไฟทางคู่ ร่วมประชุมเพื่อชี้แจงมาตรฐานความปลอดภัย เนื่องจากการรถไฟแจ้งว่าภายในสิ้นปีนี้จะเปิดใช้รถไฟทางช่วงนครปฐมถึงชุมพร นายนิพนธ์กล่าวว่า จากการติดตามความคืบหน้าในการสร้างสะพานเกือกม้าข้ามทางรถไฟทางคู่ ตั้งแต่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ถึงอำเภอบางสะพานน้อย หลังจากบางแห่งเปิดใช้งานโดยใช้ไฟส่องสว่างบนสะพานจากเสาไฟโซลาร์เซลล์ ทำให้มีปัญหากับนักท่องเที่ยวที่ไม่ชินเส้นทาง และพบว่าประชาชนร้องเรียนทุกสะพานผิวถนนมีปัญหากับการใช้เส้นทางของรถทุกชนิด เนื่องจากผิวถนนไม่เรียบ ผู้รับเหมาไม่ราดยางแอสฟัลต์ นอกจากนั้นขอให้ผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟทางคู่ พิจารณาเปิดช่องทางระบายน้ำเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมในบางจุด
การประชุมกรอเดือนนี้ ผมก็ได้เอาเข้าที่ประชุมแล้วว่าขอให้ทางจังหวัดได้เชิญการรถไฟมาชี้แจง ให้เราด้วยว่าเอ่อ พร้อมที่จะเปิดใช้เมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่และจุดต่างๆเนี่ยที่ว่ายังขัดยังติดขัดอยู่เนี่ยจะดำเนินการอย่างไร พร้อมทั้งการเปิดทางน้ำด้วย เพราะว่าการสร้างทางรถไฟทางคู่เนี่ยตลอดเส้นทางเนี่ยตอนก่อสร้างเนี่ยจะปิดทางน้ำทั้งหมด เพราะมันจำเป็นจะต้องปิดทางน้ำก่อนแต่ในเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยควรจะเปิดทางน้ำ ตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วฉะนั้นการรถไฟตอนนี้ต้องรีบดำเนินการเปิดทางน้ำให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้น้ำท่วมพื้นที่ของชาวบ้าน
นายประมวลพงษ์ถาวราเดช สสประจวบคีรีขันธ์ พรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า พร้อมยื่นกระทู้สดในสภาผู้แทนราษฎร ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ให้การรถไฟแห่งประเทศไทย ชี้แจงเหตุผลในการก่อสร้างสะพานข้ามรถไฟทางคู่ ตั้งแต่เขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ถึงอำเภอบางสะพานน้อย เหตุใดจึงมีคุณภาพไม่เหมาะสมกับราคาก่อสร้างหลายพันล้าน เนื่องจากผิวถนนไม่เรียบ ไร้มาตรฐานความปลอดภัย หากไม่พร้อมก็ไม่ควรเปิดให้ประชาชนใช้เส้นทาง และการรถไฟควรแจ้งให้ประชาชนในท้องถิ่นรับทราบ ว่าสะพานแห่งใดกรรมการตรวจงานจ้างได้รับมอบจากผู้รับเหมาแล้ว หากมีการรับมอบแล้วสะพานยังมีปัญหาผิวไม่เรียบ ตนจะเชิญผู้เกี่ยวข้องไปทดลองใช้เส้นทางพร้อมกันเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากการตรวจสอบผิวถนนบนสะพานลอยที่เปิดใช้งานชั่วคราว ข้ามรถไฟทางคู่ที่หัวประแจทิศใต้ ชุมชนนารองเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ สภาพผิวถนนไม่เรียบ บางจุดยังก่อสร้างไม่เสร็จ เช่นเดียวกับสะพานที่บ้านหนองหิน บ้านว่ากอ ตำบลคลองวาน สะพานบ้านหนองพรม ตำบลห้วยทราย อำเภอเมือง สะพานข้ามวัดสมุทธาราม สะพานห้วยยาง ตำบลห้วยยาง สะพานทับสแก สะพานโคกตาหอม อำเภอทับสแก สะพานบ้านกูด อำเภอบางสะพาน ทั้งนี้จากการสอบถามประชาชนพบว่าประสบปัญหามากที่สุดกับผิวจราจรไม่เรียบ ไฟส่องสว่างไม่มีมาตรฐาน ขณะเดียวกันมีรายงานว่าการสร้างสะพานลอยบางแห่งตั้งแต่อำเภอเมืองถึงอำเภอบางสะพานน้อย มีผู้รับเหมาในพื้นที่รับงานต่อจากผู้ประมูล แต่ประสบปัญหาจากการจ่ายค่าแรงล่าช้าทำให้มีการทิ้งงาน ส่วนสะพานลอยดอนทรายตำบลเกาะหลักด้านกองบินห้าอำเภอเมืองประจวบพบว่าผู้รับเหมาทิ้งงานนานกว่าเก้าเดือน และพบว่าบางจุดอาจมีการก่อสร้างสะพานผิดไปแบบจากแบบแปลนที่กำหนดไว้